สวัสดีครับ โอ้โหดูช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 ูสวัสดีครับผม ครับเสียงหวานๆก่อน ครับ ครับผมเร็ว ครับผม วันนี้มาหาน้องชูชูนะคะ น้องชูใจ ดูหลักฐานน้องชูทำเสา เสาบ้านคุณปู่หักแล้วนี่ โอ้ดู ดูน้องชูดู โตขึ้นอีกนิดนี่ก็คืออยู่ไม่ได้แล้วนะ ติดหลังแล้วนะชูชู <laughs> น้องชูโชว์ขาที่ห้าด้วย เอ้ย อย่าทักทายรุนแรงเด้ อย่าทักทายรุนแรงเด้ โอ้โห เตรียมอย่างเดียวเลยนะคะ หูกลางอย่างเดียวเลยนะ โอ้ยโชคดีนะแม่แม่แทมมี่ไม่ดึง แม่แทมไม่ดึงนะ มันต่ำอยู่นะ แต่แม่แทมไม่ดึง เออ ถ้าเป็นบางเชือกนี่ดึงออกหมดแล้วนี่ โชคดีมาก ที่แม่แทมไม่ดึงเนาะ โอ้ ดีนะ เอาดินมาใส่เนี่ย ไม่เฉอะไม่แฉะ น้องชูจะกินนมแม่ เอ้ย น้องชูจะกินนมแม่เหรอ เออ อย่ากางหูใส่อย่างนั้นสิครับ <laughs> เตรียมพร้อมอย่างเดียวเลยนะ ชูชูบอกว่าหนูเตรียมพร้อมเลยนะ โอ้ย เอ้ย ชูชู ไปหาพี่วาไหมลูก ไปเล่นกับพี่วาไหม เดี๋ยวพี่วาจะมาชวนไปเล่นน้ำมูลเด้อ เด้อ เดี๋ยวเราต้อง อ่า วางแผนกันก่อนว่าน้ำมูลมันขึ้นสูงขนาดไหน เราจะไปเล่นน้ำมูลกันได้ไหม โอ้เอ้ย เล่นน้ำโคลนแล้วทีนี้ เอ้ย เออ โอ้ย ทำเสาหักเลย เออ น้องชูทำเสาหักเลย ดูนะหลักฐาน หลักฐานน้องชูทำเสาหักเลยค่ะ ต้องเอาลวดหนามมาพันไว้ แล้วก็มี อ่า เสาไม้ <laughs> มาดันไว้ก่อน ชูชู ชูชูนี้ไม่ไม่เบาเลยนะคะ ไม่เบาเลยทำเสาบ้านของคุณปู่หักซะงั้นเลย โอ้ยแม่แทมเก่งมาก แม่แทมไม่ดึง ไม่ดึงคอกลงมาเลยอะ ไม่ดึงโลงลงมาเลย ติดหลังก็ไม่ติดหลังเท่าไหร่ แต่ถ้าแดดร้อนๆนี่ก็จะร้อนมากเลยนะ เพราะว่ามันเป็นผ้าเนาะ ช่วงนี้ก็ฝนตก โอ้โชคดีหน่อยนี่คุณปู่เอาดินมาใส่ให้ พอแห้งได้นอนหน่อย อาจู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 คันคันคันครับคัน คันคันคัน ไม่รู้ว่าจะพากันออกไปเดินตรงไหน เพราะว่าน้ำก็ท่วม ไม่มีที่จะให้ไปเลยทีนี้ เดินได้แถว อ่า ริมน้ำมูล โอ้ยดูชูดูชูดูน้องชูคันค่ะคัน แม่แทมบอกว่าอยู่ได้จ้าไม่ลื้อหรอก เออสำรวจอยู่ แม่แทมสำรวจอยู่แต่ไม่ลื้อคอกหรอกนะคะ เออแม่แทมเก่งเหมือนกันนะเนี่ยไม่ลื้อคอกเนาะแม่แทมเนาะ ไม่ลื้อโลงออก น้องชูอยากกินนมแล้ว อยากกินนมแล้วครับแม่อยากกินนมแล้วครับ บ้านน้องชูอยู่ติดถนนนะคะ เอ้ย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 มาแล้วมาแล้วมาแล้วเอ้ยมาแล้ว มาแล้ว ครับผม <laughs> ครับเออ เฮ้ย อย่าทักทายรุนแรงนะครับ <laughs> บ้านน้องชูก็จะอยู่ติดถนนนะคะนี่ติดถนนใหญ่เลยกลางหมู่บ้าน วันนี้แดดจ้า ถ้าแดดร้อนมากๆนี่ก็ร้อนนะเนี่ย เพราะว่ามันต่ำนะคะ พื้นมันต่ำไอ้ไอ้หลังคามันต่ำ ก็โชคดีที่ไม่ตากฝนเนาะ ก็ โชคดีที่คุณปู่เสียสละตรงนี้ออกไปเลยเพื่อให้แม่เทมมี่กับน้องชูได้อยู่ ได้หลบฝนหลบแดด จูจู จูจูครับ <laughs> จูจูมาแล้วเอ้ยนั่นนั่น นั่น นั่น <laughs> นั่นระวังชูชูจะจัดการ เร็วเลยเดี๋ยวน้องชูจัดการ เออเอ้ยเอ้ยเร็วเร็วเร็วน้องชูจะจัดการนะ อุ้ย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  <laughs> เอ้ยน้องชูจะเล่นของพี่เขาแล้วเออ เออ แม่หวานต้องเอาออกนะแม่หวานต้องเอาออก นี่เดี๋ยวน้องชูจัดการนะ อย่าเอามาใกล้น้องชูนะ อุ้ยอุ้ยน้องชูมาแล้วครับมาแล้วครับเอ้ยทักทายรุนแรงแท้ เอ้ย ทักทายรุนแรงแท้ โอ้ไม่เบาเลยนะครับ ไม่เบาเลยนะครับ เตรียมจะวิ่งอย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> หนูยังไม่เข้าโรงเรียนนะคะ <laughs> เดี๋ยวให้เข้าโรงเรียนก่อน <laughs> หนูยังไม่เข้าโรงเรียน ถ้าหนูเข้าโรงเรียนก่อนนะ เออเตรียมจะแบบวิ่งหา อย่างเดียวเลยนะคะหูกลางใส่เลยนะเด็กน้อย อืม เออแม่อยากกินนม เสียงน้องชูหวานมาก แม่อยากกินนมแม่แทมอยากกินนมแล้ว โอ้ยดูดูดู อยากกินนมแล้ว
กินน้ำดีกว่า กินน้ำดีกว่า ไปกินมาขี้ดีกว่ากินอ่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นพ่อพันธุ์มาแล้วอุ้ยอุ้ยวิ่งหาเลยวิ่งหาเลย อุ้ยวิ่งหาเลยทีนี้ อุ้ยเห็นพ่อพันธุ์มาแล้ววิ่งหาเลย วิ่งหาเลย โอ้โอ้ดูทำอะไรคะดู ดูเด็กน้อยดูเด็กน้อยทำอะไรคะ เออ อยากให้พ่อพันธุ์มาหาใช่ไหม อยากให้พ่อพันธุ์มาหาครับ น้องชูเตรียมเตรียมวิ่ง เตรียมวิ่งหาอย่างเร็ว โอ้ยน้องชูอยากกินอะไร อยากกินมันแล้วอ้อนอ้อนพ่อพันธุ์แล้ว อ้อนพ่อพันธุ์แล้ว พ่อพันธุ์จะให้กิน มัน มันแก้วนะ โอ้ยแม่แทมก็อยากกินคือกัน แม่แทมอยากกินคือกันเอามาให้กินแน่ น้ำท่วมเยอะเลยบ่ นะ จะไปดูอยู่ว่า ท่วมเยอะขนาดไหน ดูดูหูกลางตลอด หูกลางตลอด เตรียม ครับผมอย่าทักทายรุนแรงแท้ฮะ เอ้ย อย่าทักทายรุนแรงขนาดนั้นดิชู อ่ากินกล้วย
ชูจง ชูรสชูรส
หมูชูหมูชู
ชูรส
หมูชู หมูชูนี่ทักทายรุนแรงนะหมูชูนี่ ดูนะยืนยืนกินกล้วย แอะแอะ <laughs> ปากกินแต่ตามอง
พี่ฝากขึ้นมา
ปากกินแต่ตามอง เตรียมพร้อมตลอดเลยนะคะ ใครมาอยู่ใกล้น้องชูเตรียมพร้อมตลอด เออดูแม่แทมก็ขอด้วยเด้นั่น เยอะ เนมเดิร์กเลยนี่
เอ๊ะ
เต็มอะดันเดิมอ่ะน้อง
เดี๋ยวแต่พี่ปล่อยเนาะ
โอ้เด็กน้อยน่ารักมากนะคะ